สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ กับลาวสามัคคี VIP นะ ประจำวันที่ 28 สิงหาคม 65 คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 นะคะ 30 31 33 35 36 38 60 63 65 68 69 863 658 685เนาะ 83 66 93 แล้วก็ 033 นะ จับคู่ก็ 3 6 6 3 3 5 5 3 3 8 8 3 8 6 6 8 8 5 5 8 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ก็คือรู้สึกว่าเราสามัคคีจะมาเข้าเรา VIP 3 ตัวตรงๆเลยเด้อ อย่าลืมจับ4แนวทางมาใส่กันนะ วันนี้เรากลัวเรา VIP นี่สามัคคี V มันจะมาเข้าเรา VIP มันจะสลับกันนี่ สามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ0กับ3ตัวรองก็คือ2กับ5นะคะ มันจะมี00เด้อเบิ้ล00 33 00 22 00 02 01 02ก่อนเนอะ03 05 08 30 31 33 35 38 39อย่าลืม33นะ3ตัวก็3 1 0 0 5 3 0 2 5 3 0 2 253ด้วยล่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะเรากลัวมันจะสลับกันลาววีสามัคคีวีไปเข้าลาว VIP VIP มาเข้าสามัคคีวีเดี๋ยวมันนี้ จับคู่ซื้อด้วยกันนะคะ4ตัวกับ4ตัวนี้นะแล้วก็เอา ลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจมาด้วยเนาะ อันไหนตรงกันก็จด เลขที่ต่างกันก็เพิ่มแล้วก็ซื้อนะคะทั้ง4แนวทางนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ทำไมเราถึงบอกให้ซื้อ จับคู่ซื้อกันแล้วก็เอาทั้ง2แนวทางซื้อ พอทำออกมาแล้วเลขมันสลับกัน เดี๋ยวให้เราไลฟ์สดก่อนเราจะให้ดูเนาะตอนนี้มันยังไลฟ์สดไม่ได้ไม่ถึง1,000 คน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ